My God ซอมบี้บุกเข้ามาที่โรงเรียน เฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่มันรุ่นพี่พวกเรานี่ My God เอาประตูติดอีก ลุงลุงช่วยเราหน่อยสิยืนทำอะไรนั่นน่ะโอ้โหทุบไปทุบไปทุบไปเพื่อนทุบไปอ๋อมันมาแล้วเราต้องไปช่วยสวัสดีนักเรียนทุกคนเย้เด็กชายที่นี่มาแล้วขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bravo สองแปด นะครับยูฮู วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมโรงเรียนใหม่ของเรานะครับผมจะบอกว่าคุณครูใจดีมากเชื่อไหมซึ่งทัศนศึกษาครั้งนี้นะครับมันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับเพราะมันจะมีกองทัพซอมบี้รอเราอยู่ ซึ่งเราจะมีรถส่งนักเรียนสองคันมาบริการนะครับคันสีแดงเอาไว้ขาโหดใครที่เล่นเก่งก็ไปฝั่งซ้ายมือสีแดง ส่วนรถสีขาวนั้นสำหรับผู้เล่น baby baby อย่างเราเนี่ย อ้าวเฮ้ยออกก่อนออกก่อนจะไม่ได้ขึ้นบ้าหรือเปล่าเนี่ย ก่อนดูคลิปนี้ก็กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ก่อนนะครับถ้ากดแล้วก็ไปลุยกันเลย ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับผมมันก็เลยมีหิมะตกด้วยว้าว นี่มาแล้วโรงเรียนใหม่ของเรา อ่าสวัสดีนักเรียนที่รักของเราวันนี้เป็นวันแรกของโรงเรียนนะนี่คือคุณครูคาเรนนะครับ
หวัดดี
โอ้ยเราจะรอดไหมเนี่ย
รีบเข้ามาเลยพวกแก ฉันไม่กลับบ้านให้ทำอย่างชาติหน้าเลย
โอ้ยไอ้นี่ห้องเรียนของเราเลยเนี่ยเฮ้ยมีชื่อเราด้วยเห็นไหมเห็นไหม นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่วันแรกของเรานะครับผมอ่าหวัดดีออลาฟเป็นไงบ้างหนาวไหมข้างนอกอ่ะอ้าวเพื่อน เอาเก้าอี้มาจากไหนเนี่ยขโมยเก้าอี้ของครูเลยเนี่ยนี่ไงห้องเรียนของเรา ว้าวคุณครู Welcome to high school นะครับอ่าสวัสดีครับขอใช้เก้าอี้ได้ไหมครับ อ่าโอ้เท่จัง เออเปิดได้ด้วยครูมีอะไรบ้างเนี่ยมีขนมอะไรบ้างไหมหิวจัง <laughs> เฮ้ย skip ได้ด้วยไม่เรียนครับขอไปหาอะไรกินก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งเรียน นี่นี่นี่ที่นั่งของเรานะเพื่อน นี่ พี่ทิมสองแปด <laughs> มาถึงไม่ถึงห้านาที หนีออกจากโรงเรียนละ <laughs> นี่คือหัวโจกของโรงเรียนนะครับนี่ได้ข่าวว่าพวกแกไม่เรียนไม่ใช่เหรอมาดิพวกเดี๋ยววันนี้ฉันจะนำเองแต่พวกแกต้องเลี้ยงฉันนะพี่ใหญ่พาเด็กใหม่หนีโรงเรียนนะครับอือหือนิสัยไม่ดีเลย อะไรกันเนี่ยไปกันหมดแล้วเนี่ยนะนี่พวกนายจะไม่เข้าเรียนกันเหรออ้าวเฮ้ยอย่าเพิ่งไม่เอาเหรอโอ้โห หนีกันหมดเลยอ้าวพี่ใหญ่รอด้วยนี่ <laughs> เออเท่จังชอบไอ้เก้าอี้เนี่ย ไม่ต้องเดินด้วย ยาฮูวิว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  วาร์ปมาที่ร้านเหรออ้าว เจ๊มีอะไรให้กินบ้างเนี่ย อาหารไปไหนหมดเนี่ย เออหาย อาหารไม่มีเลย ไหนขนมของเราวะ อ้าว นี่ไงนี่ไงเฮ้ยรถทหารไปทำไม มีรถตำรวจด้วยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยไม่นะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันต้องมีอะไรสักอย่าง เออแล้วอะไรล่ะนายพาพวกเราออกมาข้างนอกเนี่ยเออ เดี๋ยวครูใหญ่โดนจับได้เราก็โดนอีกอ่ะเป็นหัวโจกจริงไม่ได้เรื่องเลยมาก็ไม่มีอะไรให้กินพามาเสียเที่ยวหมดเอาใครเนี่ยครูใหญ่มาโอ้ยไม่โคตรเฮ้ยเฮ้ยไปซ่อนก่อน ขโมยขโมยเก้าอี้ของครูมาด้วยเนี่ยเอ้ยงานเข้าแล้วไม่เอานะครับครูครูครับผมผมผมไม่ได้ขโมยขโมยเก้าอี้มานะครับเล่เล่เล่ผมไม่ได้มาเองด้วยนี่เนี่ยเพื่อนผมอ่ะอ้าวพี่ใหญ่พาผมออกมาเนี่ย เอางานเข้าครูจับพวกเรามาเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะนี่ไม่ใช่ห้องเรียนนี่โอ้โหนี่มันห้องสอบสวนของผอ.นี่เวรกรรมไม่น่าออกไปเลยเพื่อนๆเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยเสียงอะไรเพื่อน ซอมบี้ อะไรคือซอมบี้ เอ้า เพื่อนนี่ไปไหนมาเนี่ยครูบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมานะเดี๋ยวเดี๋ยวครูอย่าเพิ่งไปไปด้วย ไปด้วยคนนึงไปได้ไหมอ่ะอ้าวครูใหญ่อ้าวครูใหญ่ขังเราไว้ อะไรกันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่มันมีอะไรผิดปกตินะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเพื่อนเพื่อนมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยฟ้าผ่าอีกไฟดับงานเข้า ไม่ ที่โดดไปนี่ไม่ใช่ดีใจนะนี่กลัวนะเนี่ย เฮ้ยช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีพาพวกเราออกไปที ไม่นะ นั่นนั่นนั่นมันอะไรอ่ะเขียวเขียวนั่นคืออะไรเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นซอมบี้ ดูข่าวเขาดูข่าวออกข่าวเฮ้ย ข่าวด่วนมีซอมบี้อาละวาดทั่วเมือง ทุกคนห้ามออกจากบ้าน ให้อยู่แต่ในบ้าน เฮ้ยใส่หน้ากากด้วยอ้าว ถามบอกฉันไม่ไว้ใจห้องทดลองพวกนี้เลย นายคืออะไรกันแน่เนี่ยอ้าวมีตัวเลือกกลับบ้านหรือว่ารวบรวมอุปกรณ์ กลับบ้านสิครับรออะไรรีบเลยอ้าวคนหนึ่งจะไม่กลับบ้านใช่ไหมเนี่ยเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วเฮ้ยมีอาวุธด้วย เฮ้ยเท่อะ หยิบได้ไหมอังไง <laughs> ชึบเอ้ยเป็นไง เอาละครับตอนนี้เราต้องรอให้คุณครูมารับเราไปนะครับเปิดประตูสิ พร้อมรับเลยตอนเนี้ยโอ้โห อะไรนะสี่ชั่วโมงผ่านไป เฮ้ย ตายพอดีฉันเพื่อนฉันหิวมาก ไอ้ครูใหญ่อยู่ไหนเนี่ยไม่ก็เมื่อกี้ครูบอกให้ไปขึ้นรถบัสทำไมพวกเราก็ไม่ขึ้นน่ะ โถ่เอ้ยฉันบอกไปแล้วพวกนายไม่เชื่อฉันเอ้ย ออกไปไม่ได้เนี่ยโดนขังอยู่ในนี้ไฟก็ดับอีกหิวก็หิว เสียงอะไรอ่ะ อย่าบอกนะมันมาแล้ว ไม่นะ อย่าเฮ้ยมิสเตอร์โดนัทมาช่วยเราแล้ว <laughs> พาพวกเราออกไปทีช่วยด้วยช่วยด้วยเย้ <laughs> โอเคครูใหญ่โทรมาครับให้มารับพวกเราอ้าวแล้วครูใหญ่ทิ้งพวกเรานี่นะ <laughs> อ้าวให้โหวตนะครับจะไปกินข้าวหรือว่าตามเดฟไป ก็ต้องกินข้าวสิครับรออะไรซอมบี้ช่างมันตอนนี้หิวกินก่อน ทุกคนบอกว่าเราจะไป follow เดฟกันเราจะไม่ไปหาอะไรกินละ My God ซอมบี้บุกเข้ามาที่โรงเรียน เฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่มันรุ่นพี่พวกเรานี่ My God เฮ้ยทำไงดีหนีขึ้นไปหนีขึ้นไปข้างบนในในในมันมายัง โอ้โหมาเป็นกองทัพมาเป็นกองทัพเลย นี่ไง เฮ้ยนั่นมันครูใหญ่หรือเปล่าไม่นะไม่นะโอ้ทุกคนรีบวิ่งไปวิ่งไปมันมาแล้วมันจะมาถึงแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูได้ไหมเปิดประตูได้ไหม อ้าวประตูติดอีก ลุงลุงช่วยเราหน่อยสิยืนทำอะไรนั่นน่ะโอ้โหทุบไปทุบไปทุบไปเพื่อนทุบไปโอ้มันมาแล้วเราต้องไปช่วย เอ้ยทุบมันทุบมันทุบมัน อ้ายอ้ายวิ่งหนี วิ่งวิ่งโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยฉันจะตายแล้วช่วยด้วยช่วยฉันด้วยเฮ้ย อะไรกันเนี่ยอุตส่าห์ไปช่วยเพื่อน ตัวเองตายซะงั้น โดนัทก็ไม่ได้กินบ้านก็ไม่ได้กลับเป็นห้องเรียนที่แย่มากเลยนะ เพื่อน กลับมาแล้วกลับมาแล้วเฮ้ยนี่อยู่ไหนกันเนี่ยเพื่อนรอด้วยไม่ ตกลงไปอีกแล้วตกลงไปอีกแล้วไม่นะ ไม่นะ โอ้ยโอ้ย กลับไปทางไหน กลับทางไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอ้ย ด่านนี้เราไม่ผ่านนะครับอย่าเพิ่งเสียใจไปนะเพื่อนๆเพราะการจบเกมนี้มีทั้งหมดสิบสี่วิธีเพราะฉะนั้นเราต้องมาเล่นอีกสิบสี่ครั้งไงถ้าอยากจะดูตอนต่อไปนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับผมสำคัญที่กระดิ่งนะครับเพราะเวลาพี่ลงคลิปทุกคนจะได้ดูคลิปก่อนใครเลยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ